พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาอยู่ข้างเฮือน กับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุขคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ้าวมื้อนี้เปิดภาพขึ้นมากะอยู่เฮือนพี่น้องเนาะทางบ่าวทาเพิ่น เดินหน้าไปก่อนแล้วพี่น้องเลยโอ้ทางลิซ่าก็สงสัยหิวข้าวแล้วบ่าวทาก็เบิ่งครั้งแรกนี่ <laughs> อ้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ่าทางการต่อเติมเฮือนครัวเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ อ่าตอน เว้นผัด บ่มีเวลาทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะการแล่นเวียกซื้อเครื่องซื้อของมาให้ทางพอสร้างเพิ่นแหน่พี่น้องก็เลยมาอัปเดตตอนแลงๆพี่น้องเลยเนาะ อ่าก็คือ ทางสามมุกดากะ ปัจจุบันก็คือกินครัวน้ำแม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะกะ กะยังบ่ทันได้แยกเทื่อพี่น้องเลยเนาะ อ่าเพราะว่า ยังอันนี้อยู่แล้วบัดนี้ทั้งเฮือนทั้งซานกะ มันก็หลายคู่หลายคนขึ้นเนาะอ่า บัดนี้ก็ทางสาวมุกดาก็เลยสิ มาทำครัว ออกบัดนี้พี่น้องเลยเนาะแยกครัวออก แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องก็บ่ได้ออกปึ๊บปั๊บบัดเดียวเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ งบประมาณก็บ่พอเนาะอ่าตอนนี้ก็คือเอางบประมาณแค่ ก่อผาเศร้าพี่น้องเนาะก่อผาเศร้าในในส่วนตรงนี้เนาะก่อผาเศร้าตั้งเสาแล้วก็มุงหลังพี่น้องเนาะนี่ก็คือสิเบิด หลายหมื่นเติบอยู่พี่น้องเนาะเฉพาะค่าสร้างอ่าทางสาวมุกดาจ้างเนาะ อ่า สร้างไม้พี่น้องเนาะบ่ได้เอาโครงหลังคาเหล็กเนาะที่แรกว่าจะเอาโครงหลังคาเหล็กแต่ มันแพงพี่น้องเนาะสู้ สู้กำลังแฮงบ่ไหวพี่น้องเลย อ่ะนี่ก็หากะอาบน้ำแล้วเนาะเพราะว่าอันสิลงน้ำหมูก็เลยอัปเดตให้พี่น้องมึงก่อนพี่น้องเนาะ ที่แรกว่าสิเอาหลังคาเหล็กแหละอันสู้กำลังแฮงบ่ไหวพี่น้องเนาะ เพราะว่า สร้างหลังคาเหล็กก็ถือว่าแพงอยู่พี่น้องเนาะ มีแต่ค่าสร้างซื่อๆก็หมื่นสี่พัน พี่น้องเลยเนาะมีแต่ ก่อผาเศร้าเนาะแล้วก็ตั้งเสา มุงอ่าหลังคาเนาะ แต่เครื่องของยังอยู่น้ำสาวมุกดาเบิดพี่น้องเลย อันนี้ทางสาวมุกดาก็เลยตัดสินใจเนาะเอาอ่า เอาอันสร้างแบบ ธรรมดาพี่น้องเนาะอ่าสามัญบ้านๆรุ่นพ่อพ่อพ่ออานาพ่อเฒ่า แล้วก็ปู่แน่เนาะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละก็เอาเพิ่นมาเฮ็ด ก็ค่าสร้างก็ผ่อนลงมาอีกแน่พี่น้องเลยก็ประมาณ เก้าพัน บาทพี่น้องเนาะก็ลดลื่นกันลงมาแน่พี่น้องเนาะ อ่าก็เลย อ่าจะอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวมุกดาจะมุ่งหลังไว้ก่อนเดียวถ้าว่ามีเงินหรือว่างบประมาณต่อเติมภาคส่วนก่อขึ้นไปกะกะเฮ็ดนำหลังเนาะแต่ว่า แต่ว่าส่วนนี้ก็คือเอาอันตั้งเสาก่อผาเสามุงหลังไว้ก่อนเนาะเพราะว่าส่วนน้อยอ่าอย่างน้อยก็พู้นแหละพอได้อันส้นแดดส้นฝนเนาะแล้วก็อ่ารถรางพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาก็จอดไว้ข้างเฮือนเลยพี่น้องเนาะมีแต่จอดไว้ข้างเฮือนเนาะเสียวพี่น้องเนาะแล้วก็ได้ยินข่าวว่าอันโจรมาลักรถเนาะก็ป้าไว้หันก็ระบาดระแวงอยู่พี่น้องเนาะนอนแต่ละมื้อก็ได้นี่ก็เลยพ่ออันนี่เนาะก็เลยว่าเว้ากับบ่าวทาอ่าคอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อยพี่น้องเนาะเอาตามกำลังทรัพย์เฮาแต่คือเฮือนใหญ่นี่ก็สาวมุกสาวมุกดาเฮ็ดเคาน์เตอร์ขึ้นแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้ใช้พี่น้องเนาะมันค่อนข้างว่าอันถ้าว่าเฮาเฮ็ดไว้สิ่งของหรือว่าเล็กๆน้อยๆนี่ได้อยู่พี่น้องถ้าว่าไปแต่งกบแต่งกินก็ถามว่ามันแต่งได้บ่ <laughs> มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันอันมันบ่อยากคักปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่มีอันช่องระบายอากาศมันก็มันก็น้อยพี่น้องเนาะแล้วก็มันอันนี้ย้านกลิ่นอบอ้าวแน่หั้นนะพี่น้องกับมันแคบแน่ก็เลยป้าไปหันเนาะก็เลยอันน่ะจะมาก่อส่วนนี้ขึ้นก็เลยสิทำครัวออกมาอยู่อยู่นอกบัดนี้พี่น้องเลยอ่า <laughs> ไวอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพมาเบิ่งมุมทางหลังซะเนาะพี่น้องจังมันสิสะดวกกว่าอ่าก็เลยอันงบเฮาก็เฮ็ดไปเทื่อละน้อยพี่น้องเนาะเอาเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปตอนนี้ก็คือหลักสุดก็สิเอามุงก่อนพี่น้องเนาะแต่ว่าพวกกอพวกหยังก็ยังบ่ทันว่าพี่น้องเลยบางทีหาจะเอาอันแบบผ้ากระตาดเนาะมาขังไว้จุไผจุพื้นหนักไผดุดังพื้นก่อนคันคือว่ายังบ่พร้อมก็จะกินครัวน้ำแม่คือเก่าเนาะอ่าเท่าครัวแล้วจังได้สิย้ายมาพี่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็มีงบแค่มุงหลังคาตั้งเสาก่อผาเสาพี่น้องเลยเพราะว่าหลักๆก็สาวมุกดาก็รถอะไรพี่น้องเนาะตากแดดตากฝนแต่ละมื้อเนาะแล้วก็อ่าพอได้ก็มาไว้อันไว้รถไว้ล่างแล้วก็เครื่องของเนาะเป็นเปียกผ้าเปียกแพรช่วงนี้มันก็หน้าฝนพี่น้องมันก็ลำบากเนาะว่าสิก่อมาหาเม็ดแต่ว่ามันเอาออกมาบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้มันอันพาส้วมพี่น้องเนาะสาวมุกดาเฮ็ดเฮ็ดส้วมใกล้โพดเนาะแล้วก็แบบจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องแบบว่าเฮาเฮาก็ที่แรกก็คิดว่าเออมันก็คือสิอันนั้นนะพี่น้องเนาะก็แบบคิดตัดสินใจไวหั้นนะพี่น้องเนาะก็เลยเอาส้วมออกมาเซิงเฮือนเลยบัดนี้พอสิก่อออกบัดนี้มันก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่าเฮาอยากได้ตามที่ความเฮาต้องการมันบ่ได้นะพี่น้องบัดนี้ทางช่างเพิ่นแนะนำมาหกเมตรเนาะอันนี้จะอยู่ประมาณผาส้วมแล้วก็มานี่อ่าอันนั้นก็จะเป็นส้วมเป็นบ่อ ถ้าว่าเอาหกเมตรมันจะกวมเนาะมันจะกวมแล้วมันจะได้ปิด ปิดรูอันนี้เลยเนาะแล้วก็ย่านแบบส้วมเต็มส้วมหยังแล้วก็ ย่านได้เจาะอ่าขุดบ่อใหม่หั้นนะพี่น้องมันมันในงบแบบว่า เฮาอ่าประหยัดหั้นนะพี่น้องก็เลย ตัดสินใจเนาะก็เลยเอาเอาเข้าคืนอ่ามีแต่ สี่เมตรพี่น้องเลยเนาะทางมาทาเพิ่นน่ะเอาอ่าสี่เมตรก็ได้เนาะพอได้อันส้นแดดส้นฝนว่าซั่น ถ้าว่าเว้าพื้นอนาคตก็พู้นแหละมีลูกมีเต้าก็ จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะก็ได้เกาะเป็นห้องเป็นหยังออกมาแต่ว่า อันสาวมุกดาจะเฮ็ด เรือนครัวแต่ว่าเป็นบ่อนล้างถ้วยล้างจานนี่สิเอามาพี่พี่น้องเนาะ จะให้เพิ่นเฮ็ดคอนยาวแน่นะพี่น้อง พอได้มันวิดอันฝนแน่หน่อยนึงเนาะแล้วก็สาวมุกดาจะให้ทางเพิ่นเทพื้นไว้เนาะกัน คือว่าภาคส่วนอนาคตหั้นนะ และจะเฮ็ดไว้บ่อนอันล้างถ้วยล้างจานเนาะในนี่แต่ว่าครัวข้างในก็ไว้เป็น ตู้ อ่าถ้วยตู้บวงเนาะเป็นเตาเป็นหยังบ่ก็ว่าไปหรือว่าสิเอาเตาออกมานอกบ่อ่ะบางช่วงเวลาปิ้งย่างหรือว่ามันฝนตกฝนหยังก็เอาไว้ในเนาะถ้าว่าสะดวกก็มันเป็นเตาเราก็โจมออกโจมเข้าได้นะพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยว่า เอาส่ำนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะอันนี้ก็ ความ ยาว ยาวจากผาเฮือนมาพี่ก็ ประมาณสี่เมตรพี่น้องเนาะ และห้องหนึ่งหาสี่เมตรทั้งพุ่นก็สี่เมตรเป็นคันไล่แล้วก็สี่ สี่คูณสี่เนาะต่อห้องหั้นนะพี่น้องเนาะ ออกมามันออกมายื่นออกมาหลายบ่ได้ได้แต่สี่เมตร อ่าก็เลยว่า เฮ็ดส่ำนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะมันอิหยังก็ข้าวของเครื่องวัสดุก่อสร้างมันก็แพงพี่น้องเนาะก็เลย อ่าเอาส่ำที่เราไหวก่อนเนาะ เลยสิ ก็ออกมาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็สิเฮ็ดลวงเลยเนาะก็บ่ได้คั่นหงคั่นห้องเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิ เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าความตั้งใจสาวมุกดาก็คิดไว้ก็ ก็จะบ่ได้ก่อ ขึ้นเบิดพี่น้องเนาะเบิ่งก็ทรงสูงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย จะบ่ได้ก่อขึ้นเบิดจะเฮ็ดแบบ อ่าสไตล์แบบทรงไทยพี่น้องเนาะอ่าทรงไทยแต่ว่าครัวนี่สาวมุกดาจะเฮ็ดต่ำให้เพิ่นอ่าเฮ็ดตามเฮือนใหญ่เนาะ ผ่าซาวแล้วก็เทคานนี่สาวมุกดาสิเอาขอบมันเพียงขอบบัวลุ่มเลยพี่น้องเนาะก็สิเอาประมาณนี้ ออกมานี่ก็สิเฮ็ดเป็นทรงครัวไทยพี่น้องเนาะก่อขึ้นประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ อ่าตีไม้ละแนงพี่น้องเนาะตีไม้ละแนงขึ้นอ่าใส่ไม้ละแนงเพราะว่าเราเฮ็ดครัวไม่ได้หลังฟืนหลังไฟก็ พอได้แบบว่า อ่ามันระบายอากาศอากาศเข้าออกมันก็จะ บ่ได้อบอ้าวเนาะอ่า สิประมาณนี้พี่น้องเนาะแต่ว่าข้างสองข้างพุ่นน่ะ ถ้าว่ามีงบประมาณมากก็สิได้อันนั่นเนาะ ก็แหละใส่ประตูนะอันนี้ก็คือว่าเกินไว้พี่น้องเนาะพูดแหละปัดเท่าอ่า หาเงินหาข้ามได้ เนาะ แต่นี่ก็คือเอาซ้ำนี่ไปก่อนพี่น้องเลยเอากบแดดกบฝนได้ก่อนเนาะ อย่างน้อยก็เฮาได้มุงได้หยังก็โอเคหั้นนะพี่น้องเนาะไว้รถไว้ล่างจอดรถจอดล่างมันก็ใครแน่ อ่า ด้านหลังนี่ก็ยัง กว้างเติบได้พี่น้องเนาะก็อยู่ ได้อยู่ประมาณสามเมตรด้านหลังเนาะข้างหลังนี่ อ่า ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า ไป ตอนนี้ก็ฟ้าลมฝนสิตกเด้อพี่น้องเลยเดี๋ยว ตัดภาพมาทางพี่ก่อนพี่น้องเนาะไปก่อนบัดนี้ อานา ฝนสิตกอะไรเดี๋ยวลงไปอันนี้ก่อนเนาะไปฉีดวัคซีนหมูก่อนพี่น้องเลยเพราะว่า หมู ลงไปเอาวัคซีนมาฉีดว่าสิฉีด เบิดทุกโตแต่วัคซีนมันบ่มีเนาะวัคซีนมันขาดก็เลยได้แต่หมูสองตัวมาใหม่นั้น ก็ นี่ก็เป็นดินหลังบ้านเนาะพี่น้องมันก็เป็นบ่อเก้านี่หนองเก้า โอ้ทางน้องลิซ่าเพิ่น <laughs> ห้องตู้บ่น่ะ <laughs> โอ้ โอ้ได้ยินแล้วลูก เออหูแล้ว ทูจ้าดูทูจ้าดู ทูจ้าแน่ อ่า อ่ะสบายดีเด้อบาทา เนาะ
สบายด
เด้อี ไปจังไดกระต่อมคอยนางเจ้านี่ฮะ
เขาบ่มีงบแหละ
<laughs>
เจ้าว่าให้งบเนาะ
คอยเบิ่งไม้ก็ตีบาเดียวก็รู้บุ้มแล้วไปจักไม้อันแปรมันนี่น่ะมึงเนี่ย เดี๋ยว คือหลอกแท้เนาะ
เอาเจ้านั่นเนาะเงินซื้อข่าวนะ
ต่อ ต่อข่าวไม่มันหากวนเห็น
ฮะ
อืม
ต่อต่อไปนั่นต่อข่าวก็ชอ
บ่
เอาไม่ต่อนั่นหัวมันแนวต่อพื้นเอานั่นมันต่อไปนั่นมันก็มุ้งมันก็
คือสีนั่นแท้เนาะ
มันถูกแล้วเนาะ
ต่อสังกะสีก็คือสีรูปบุ้มแล้วเบิ่ง
แล้วก็มันเนาะมันนั่นอยู่น่ะตัวนั้นเฮาบ่ได้ฉากมีแต่สองอันเนี้ย
เขาก็ตอกต่อใช่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมียังอะนะ
อืม
ซื้อไม้สี่แปดมาเดี๋ยวได้เงินแล้วเอาไม้สี่แปดมาเปลี่ยน
อืม
สี่แปดมาสี่ห้าเซนก็พอแล้ว
โอ้ยบ่เสียสินนะ
สี่ห้าเซนได้อยู่สี่ห้าเซน
บ่นั่นนะ อืม
เออ อ่าตัดไม้ยาวไม้หยังก็ได้อยู่น่ะแบบคือไม้น่ะน่ะต้นยาวต้นหยังมาไกลใครกว่า
ไปไปไป
ไป คอยเห็น <laughs> ทูจ้าแน่ทูจ้าปลาลุงแน่นี่จ้า
ทูจ้าทูจ้าไปดู
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ สมกึน้อย
ไปอืม
ไปเดี๋ยวลงไป เบิ่งหมูก่อนพี่น้องกระต๊อบบาถากระห้างเลยเนาะ
เอ้าใช่มาชิ้นหมูนะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหมูก่อนพี่น้องเนาะจะลงวัคซีน ทำวัคซีน ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องโรคเรื่องนี่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันโรคระบาดเนาะมากับงัวพี่น้อง จะไอละลงไปเข้าคอกก่อนนี่ อึ๊บ เบิ่งแม่ใครให้ก่อน อ่ะอ่ะเข้าไป จุ่มตีนก่อนเด้ออย่าพลาดเด้อแม่จุ่มให้แม่จุ่มให้ มาพี่มาพี่ เป็นไอเลิฟพี่น้องเอ้ยหมูกันเนาะไอซ้ำ อืม อ่ะ ป้าผู้ อ่ะเปิดภาพเข้ามาข้างในหลังจากน้องลิซ่าเกิดอุบัติเหตุ ใส่ลูกป้าผู้หนามึงเนี่ยมันนอนข้างแค่น่ะหมูอีตุ้ยนะ อืมผู้ อาหารเกลี้ยงอ้อยส้อยเนาะ กินดีพี่น้องไอ้ตัวนี้สองสามตัว อาหารเบิดเรียบร้อย ตัวนี้ซังโซน แม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์คือกัน แม่พันธุ์เบิดเพราะว่าตอนนี้หาได้มาเจ็ดตัวแล้วตอนนี้เนาะ ตัวนี้หากติสัตว์ไป อ่าเป็นสัตว์ มื้อวานนี้พี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ และตัวนี้หันยังตัวนี้ยังอยู่ และสองตัวน้ำข้อนี่ มีตัวนี้เนาะพี่น้องเป็นก้อนโมเลยแต่ว่าอีกสองตัวนี่หาตัวหนึ่งหาบ่มั่นใจพี่น้องเนาะว่ามันเป็นสัตว์หรือบ่ตัวหนึ่งก็เคยเห็นจีนบวมอยู่แต่ว่า บ่แห้งปานใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่า ใช่ หมูตุ้ย อาหารกะ เดือบ่หลายพี่น้องเนาะ เอานี่คมไว้ใส่อารมณ์บ่ไอ้หล่ะไปเบิ่งดูเบิ่งดูหมูตุ้ยเบิ่งดู เบิ่งดูมันนอนน่ะตุ้ยตุ้ยชะเอิ้นมันดู ฮะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เอ้ยย่านบ่อีหล่ะย่านบ่ใช้ไปเหยาะมันเลยมึงเนี่ยมันเห็นหยังน่ะ มันเป็นหยังน่ะ เบิ่งดู อืม พออยู่พื้นคอนี่ยามมื้อเที่ยงเนาะยามมื้อเที่ยงมื้อเว้นแบบอากาศมันร้อนเพราะว่าช่วงนี้มันแดดพี่น้องเนาะก็ จะอาบน้ำให้ทุกมื้อเนาะอากาศมันร้อน มันร้อนหมูกับพี่น้องเลยแต่ว่าตอนนี้ก็หมูอยากเป็นไอแน่ก็ ค่อนข้างว่าแบบ อ่าเป็นไอฮะแหละพี่น้องเนาะไอนี่ถือว่าโอ้โหอันดับยืนหนึ่งเลยพี่น้องก็เปลี่ยนไปตามสภาพบรรยากาศเลยเนาะอ่าอาการไอ หมู หมู
ครับผม
หมู นะพอถามมาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตั้งกล้องอยู่ได้นี่
ฮะ
เสือฟาร์มแต่กางเกงขาสั้น เออ เสือฟาร์มก็คือ พิมพ์เสือขึ้นมาตัวเองพี่น้องเนาะเป็นสีเขียวเหนียวซับเนาะเขียวแห้งโพด อ่ามันอยากกินอาหารนะปะทายเห็นจะมา
เฮ้ย รักวายกินอะไร
นี่อ่ะ
ก็กินลาย
กินเดี๋ยวนี้กินเริ่มลายแล้วพี่น้อง สาวมุกดาให้โตหนึ่งต่อสองโลเนาะต่อมื้อ โอ้เริ่มใหญ่เลยปะทายตัวนี้ก็พูอ้าไปเหี่ยวใช่ล่าบ่น่ะ อ่าบัดนี้ก็สิมาฉีดวัคซีนสองโตนี่พี่น้องที่แรกว่าจะจะเฮ็ดเบิดเบิดอานะทั้งห้าโตแต่ว่า วัคซีนขาดเนาะ สลิงล่างอยู่บ่บ่ค่ะ ตัวนี้คือ ใหญ่หลายแล้วพี่น้องเนาะสองตัวนี้เริ่มมา เบิ่งจากตาเป้านี่คือสิ สมมาพาครัวแล้วเนาะเริ่มผสมแล้วผสมแล้วแต่ว่าสองตัวนี่น่ะ อ่า ยังยังรุดตัวนั้นอยู่พี่น้องแต่ว่าหมูมามือเดียวกันเนาะ
เก็บมือ โอ้
เอาไว้เอาไว้ดีๆ
ปักมือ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  เก็บปักมือปักมือ
มือเออมือเนี่ยเฮ้ย ปักมือกับซี่ใช้มือเออปักมือเจ็บลูกล่ะ เจ็บปักมือเจ็บ อ่ะบาทากาซีผสมวัคซีน
จะได้เป็นจะได้บาทนี่ฮะ บ่
ตัวนั้นเอาไม่ได้เข็มไส้สีดหมูแล้วก็เอาขึ้นไปต้ม
อืม
มันสิแตกไอ้เฮ็ด สองตัวนี้มาน้ำหลังพี่น้องเนาะแต่ว่าจากน้อยเนี่ยสองตัวนี้เนาะเพราะว่ามาน้ำหลังเขาเจ้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่าก็เลยสิมาทำวัคซีนอหิวาพี่น้องเลย คือวัคซีน วัคซีนนี่เฮ็ดไปตามลำดับตัวนั้นหาก็ได้สามเข็มเนาะมาอยู่นำสามมุกดาว่าสิเอามาเข็มที่สี่แต่ว่าวัคซีนขาด ก็เลยไล่แต่สองตัวนี้เนาะเป็นของอหิวา ตอนนี้เริ่มเข็มสองอันนั้นเข็มสาม อืม ไอประมาณสองสามมื้อลงเบิ่งใหม่อีกพี่น้องเลย
ปักมือปักมือ
หมูตุ้ยหมูตุ้ย
ปักมือปักมือ
อีตุ้ยอีตุ้ย ทางบาทาก็ผสมวัคซีน
เออ
เออมียังตกอ่ะ
โทรศัพท์
แน่
โอ้ย
อยากมืดเลยพี่น้องเลยเนาะ ในสายตา หน้าโหดเฮ้ยหน้าบึ้งแท้นี่บ่
เอา
สลิงเฮาเสียอันหนึ่งบ่ที่เฮาต้มน้ำร้อนมื้อนั้นน่ะมันแตกอันหนึ่งบ่โอ้เสียดายเลยเนาะซื้อบักแพงๆกัน
แม่น
อ่ะ อู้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 หาให้ถึกเล็กได้ลูกถึกเล็กเด้อ
ฉีดบ่สมุก
บ่บ่อ่ะให้เขาเข้าใจสินะไว้ไว้ เป็นไอซ้ำบ่ทาย ไอเลิฟซ้ำ <laughs> เอา อืม อืม ไปสิ ตัวนี้โอ้ยเจ้าก็สวัสดีแห้งแน่ ใครแน่แต่ว่าอัน ใครแน่แต่ว่าอันนี้พี่น้องเลย อันน่ะวัคซีนมันบ่แพงเนาะตัวอันอหิวานะ สิบรถก็สามสิบปลายพัน มันหูแล้วว่าค่ะตัวนี้น่ะใหญ่อยู่นะตัวนี้ อืมเรียบร้อย
ว่า เอาออกได้ก่อนเนาะนี่เนาะ
อืม
ต้มกันนั่น
ซ้ำอีกบ่นะบ่ท่า ค่อยๆทำมันนิ่งก่อนก่อนนะ โอ้ย
พอละพอละ
ห้องตายไป อ่ะ
อ่า
เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะหลังจากทำวัคซีนแล้ว ก็อัปเดตเพื่อนน้ำซ่านให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอาจังไดก็ขอบใจ fc เบอร์สุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้าสบายดี